สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่ง ผมโด่ง พี่โด่งหรืออาจารย์โด่งก็ตามนะครับ ก็คราวนี้ผมก็มีคอนเทนต์ชิวๆสบายๆนะครับ กับท่านอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ ความสัมพันธ์ ที่ดี และยาวนานระหว่างลูกค้าและตัวแทนนำสู่มิตรภาพที่ดี และ ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน อาจจะดูเหมือนยาว เดี๋ยวผมเขียนใหม่ให้มันสละสลวยกว่านี้นะครับ จากประสบการณ์ของผมตลอด ยี่สิบ กว่าปีในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ บางช่วงผมก็ขยัน นะฮะ โดยเฉพาะ ห้า ปีแรกขยันสุดขีดนะครับ ห้า ปีที่สอง ขยันนะครับ สิบ ปีหลังนี้เริ่มขี้เกียจนะครับ นะครับ แต่มันก็ยังไปได้เรื่อยๆ แบบชิวๆ มีแบบมีความสุขนะครับ แต่แน่นอนก็ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะครับ ได้มีโอกาสดูแลลูกค้านะครับ การดูแลของผมก็ไม่ได้ว่าไปหาบ่อยๆนะครับ ก็เป็นระยะระยะนะ มีการพูดคุยกันบ้างนะครับ มีการ service มีการดูแลนะครับ เติบโตไปกับลูกค้านะครับ นะครับ ก็มีการเยี่ยมเยียน service บริการพูดคุยนะครับ ส่วนใหญ่ในสไตล์พี่โด่งแล้วเนี่ย ไปเยี่ยมเยียนไปหาลูกค้านะครับ บอกตรงๆไม่ได้ไปขายเลยครับ นะครับ ไปเหมือนลูกค้าเป็นเพื่อน ถามสารสุขทุกข์ดิบกันนะครับ พูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมก็ถามว่า ในมุมของเขาอาชีพของเขา ตอนนี้ธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้าง เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ลูก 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 ลูกเป็นยังไง เรียนกันไปถึงไหนนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจเป็นยังไง ธุรกิจเขาเป็นยังไง นะครับ จะลงทุนทำอะไรนะครับ เอ่อ นะครับ แลกเปลี่ยนกันลูกของผมทำอะไรเป็นยังไง ผมเจอปัญหาอะไรพูดคุยกันเรื่อยๆครับ นะครับ มีของฝากติดไม้ติดมือ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ ถามว่ามีอะไรยากไหมครับ คงไม่มีอะไรยากนะฮะ แล้วถ้าผมให้เฉลี่ยเลยนะ เอาว่า สิบ ครั้งนะ สิบ ครั้งเนี่ย เปิดการขายไม่เกิน สาม ครั้ง ที่เหลือ เจ็ด ครั้งไม่ได้ขายเลยครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าใน สาม ครั้งเนี่ย ที่ ที่ลูกค้าเนี่ย เมตตาทำประกัน หรือพูดง่ายๆว่าปิดการขายเนี่ย สาม ครั้งเนี่ย มีบางครั้งลูกค้าถามซื้อเอง นะครับ นะครับ ลูกค้าถามซื้อเองนะ บางทีลูกค้าก็บอกว่า เอ้ย ช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างวะ นะ ลูกค้าเปิดประเด็นเองเลย แล้วเรา เราก็เนื่องจากเรารู้จักลูกค้ามา เราก็รู้อยู่แล้วว่าลูกค้ามีนีดภาษาประกันนะครับ คือมีความจำเป็นต้องใช้อะไร แล้วประกอบกับกรมธรรม์เก่าที่มีอยู่ มันน่าจะเติมเต็มอะไรไปบ้างที่มันเป็นประโยชน์กับลูกค้า ที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ครอบครัวของลูกค้า ความจำเป็นของลูกค้า เราก็เสนอแบบนี้ไปนะครับ เสนอไปเสนอมาลูกค้าบอกทำเลย นะครับ แล้วทำทีนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าว่าที่รายใหญ่หรือรายใหญ่นะครับ ทำทีนะครับ ทุนประกัน น้อยที่สุดคือทุนประกันหนึ่งล้าน แต่โดยถัวเฉลี่ยนะครับ ผมเปิดกระเป๋าทีก็คุยกันทีละสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับ เพราะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จสำหรับนักธุรกิจใหญ่แล้ว ถ้าต่ำกว่าสิบล้านมันดูเหมือน ไปดูถูกลูกค้านะครับนะฮะแต่แน่นอนครับลูกค้าทุนหนึ่งล้านก็มีนะครับสองล้านก็มีนะครับห้าล้านก็มีนะครับนะครับหรือบางทีเป็นเรื่องของประกันสุขภาพซะส่วนใหญ่เพื่ออัพ อัปเกรดลูกค้านะครับมือถือยังต้องอัปเกรดเลยใช่ไหมครับประกันสุขภาพต้องอัปเกรดตลอดเวลามันก็มีแบบใหม่ๆแต่แต่เดิมแบบเดิมๆมาจนกระทั่งเหมาจ่ายจนกระทั่งเหมาจ่ายแบบก้อนใหญ่ๆจนกระทั่งเหมาจ่ายแบบบินไปต่างประเทศก็ดูแลรักษาคุ้มครองนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับอาชีพของเรานะครับนะครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแต่คุณต้อง มาเหมอมาเหมอนะครับถ้าคุณบริการดีลูกค้าดีลูกค้าคือเพื่อนเพื่อนคือลูกค้านะกันเองจริงใจมอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับคิดถึงกันนะครับเวลาเขาลูกค้าจะเคลมก็ติดตามให้อย่างดีอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็จะทำประกันเพิ่มเองนะครับอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ให้นานๆอย่างที่ผมบอกเคล็ดลับอาชีพนี้นะครับอยู่ให้นานๆสม่ำเสมอนะครับคุณก็จะเติบโตไปกับลูกค้าประสบความสำเร็จร่วมกันกับลูกค้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูกค้านะครับจนกระทั่งวันนี้นะครับลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าโด่งเอาลูกสาวมาช่วยงานได้แล้วนะครับเอาลูกสาวมาช่วยงานได้แล้วนะมาช่วยป้าป้าขายประกันได้แล้วดูแลลูกค้าได้แล้วลูกค้าน่ารักอย่างนี้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แบบชิวๆสบายๆนะครับว่าอาชีพนี้มันเป็นยังไงสัมผัสบรรยากาศหนึ่งจากประสบการณ์ของผมตลอด ยี่สิบ ปีเผื่อจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ท่านจะก้าวเข้ามาสู่ในธุรกิจนี้สำหรับว่าที่ตัวแทนใหม่และเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวแทนเก่าและเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับที่จะตัดสินใจเลือกตัวแทน ของท่านและก็ช่วยเหลือเติบโตไปด้วยกันนะครับให้โอกาสกับตัวแทนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีๆที่ร่วมกันนะครับกับทุกๆท่านนะครับชอบกดไลค์เลยครับกดไลค์กดไลค์เลยนะครับสวัสดีครับ